รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ดูแปลกยามเช้า
ครับผม
แต่งร้านแบบใช้ข้าวของในยุค 90 ก็คือยุคเรานะคุณตัว
อุ๊ย
<laughs> จะน่ารักขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ เต้เด อุ้ยเหมือนเราสมัยเด็กเลยอะ
อุ๊ย
ร้านตัดผมร้านชำ
นี่
นี่ร้านขายซีดีเหรอหรือร้าน
ใช่ร้านขายซีดีครับผม
<laughs> เห็นมืออันใหญ่เบิ้มมาละ
แล้วก็บางอัลบั้มเป็นอัลบั้มยุค 90 อย่างเช่นอัลบั้ม Modern Dog ผมจำได้นี่อุ้ยใช่เลยอ่ะเหมือนร้านเทปสมัยก่อนอ่ะ
<laughs> ใช่ ยุคเริ่มต้นของ Alternative
คุณผู้ชมห้ามพิมพ์มาบอกว่าเกิดไม่ทันนะฮะเมื่อกี้นี้พิมพ์มาแล้วนะฮะบอกเกิดไม่ทันแม่จริงๆเลย
เราไม่ได้แก่เราแค่เกิดก่อนแค่นั้นเองเป็น
มีประสบการณ์มาก่อนแค่นั้นเอง
ประสบการณ์มาก่อนน่ารักดีนะนี่ผลงานของท่านนี้ล่ะค่ะคุณ ธัญทิพย์ผู้หญิงนะคะ
ครับผม
คุณธัญทิพย์ธนทรัพย์วานิชนะคะเธอเป็นอดีตครูสอนนาฏศิลป์ที่สุโขทัยกับคุณอรรถพลธนทรัพย์วานิชสามีค่ะเป็นครูสอนคอมค่ะครูทั้งคู่เลยนะคะ
อืม
ดูวิธีการทำของจิ๋วมาจาก YouTube ลองผิดลองถูกอยู่2 ปี
อืม
เก่งทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ
คือทั้งคู่ไม่ชอบอะไรที่อยู่ในกรอบก็เลยลาออกมา <laughs> อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
นี่
เปิดร้านอาหารสไตล์แต่งแบบย้อนยุค 90 ก่อน
อ่า
ช่วงทำร้านอาหารก็ฝึกทำของจิ๋วไปด้วย
อ๋อครับผม
อุ๊ยแกทำเก่งเนาะ
เก่งเนอะสวยด้วยอ่ะอุ้ยแล้วเหมือนจริงด้วยดูสิเหมือนยกทรงอ่ะเห็นไหมเออหรือแม้แต่ที่ตากผ้าอย่างเงี้ย
เหมือนด้วย เก่งอ่ะ
ต้นกล้วยเนี่ยแล้วดูโอ้เหมือนเลยอ่ะเหมือนจำลองมาเลยอ่ะ
คือถ้า ใช่คือถ่ายแคบๆเรานึกว่าของจริงด้วยซ้ำไปเนาะเหมือนขนาดปกติอู้ดูนี่น่ากินมากเลย
ครับผม โอ้ยสวยด้วยแล้วเหมือนจริงด้วยฮะนี่แล้วก็เนี่ยฮะร้านเทปฮะเนี่ยฮะ
แต่เป็นของจิ๋วทั้งนั้น
เออเนี่ย
โอ้นี่ร้านชำเนาะ
ครับผม
โอ้เห็นแล้วคิดถึงสมัยเด็กๆมีหมดทุกอย่างนะคะอะไรที่อยู่ในยุค 90 นะคะทุกวันนี้มีออเดอร์ลูกค้าจากต่างจังหวัดต่างประเทศเข้ามาสั่งจองให้เขาทำของจิ๋วกันแล้วนะ
อืม
ยอดจองไปถึงปีหน้าแล้วนะคะเรียบร้อย
ครับผม
ฝีมือดีมากเลยดูสิเริ่มต้นราคาหลักร้อยบาทแพงสุดที่เคยขายได้คือ140,000ค่ะ
อือหือ
เป็นห้องแถวแบบ4คูหานะคะที่ขายไป140,000ก็จะมีร้านขายของชำร้านตัดผมสภากาแฟแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย ใช้เวลาทำ3 เดือนครึ่งนะคะรอบนั้น
ครับ
เจ้าของร้านบอกว่าอนาคตจะเปิดสอนถ่ายทอดความรู้สำหรับคนสนใจทำของจิ๋วแต่ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่ขออุบไว้ก่อน
นี่ร้านเกมฮะยุคหนึ่งฮะ เกมแบบนี้คุณผู้ชมเคยทันไหมร้านถ่ายภาพ ร้านถ่ายภาพจำได้ไหมอ่ะสมัยก่อนเราต้อง
เดี๋ยวนี้ใช้มือถือกันหมด
เดี๋ยวนี้ใช้มือถือกันหมดสมัยก่อนต้องเอาฟิล์มไปนี่ร้านขายเทปแผงเทปยังจำได้ไหมฮะสมัยก่อนเราจะฟังเพลงเราต้องไปซื้อเทป อย่าบอกว่าไม่รู้จักอีกนะฮะคุณผู้ชมฮะแม่ยุคนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆ
เข้าไปดูผลงานของเขาได้นะคะ Facebook บ้านของจิ๋วค่ะโทรไปได้นะคะ
ครับผม
415367ค่ะ
อุ้ยมีเล่นเกมมาริโอด้วยอ่ะเขาทำเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
มี เก่งเนาะ
เนี่ยเห็นไหมย้อนยุคไปวัยยุค 90 นะฮะแม่แต่ละคนเอาเถอะคุณผู้ชมมันก็มีความทรงจำดีๆนะในแต่ละยุคแต่ละสมัยใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้
ค่ะ
นะครับผม
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม